1 2,000 บาทบอสโน้ตจ้ะ
2,000 บาทครั้งที่หนึ่ง
10,000 บาทจ้า
โอ้
10,000 บาทนะจ๊ะ
10,000 บาทแล้ว 10,000 บาทแล้ว 10,000 บาทครั้งที่หนึ่ง
จ้า
10,000 บาทสำหรับน้องยูริครั้งที่
บอส
10,500 บาท
เออ
ตายละ 10,500 บาทครั้งที่หนึ่ง
กี่บาทจ๊ะ 15,000 บาท ว้าว
15,000 บาทครั้งที่หนึ่ง
จ้า
15,000 บาทครั้งที่ 1.1 แล้วเนี่ย
สูงสุดนะครับคืนนี้
15,000 เฮ้ยอ๋อ15,000 บาทครั้งที่หนึ่ง 15,000 บาทครั้งที่สอง และ
15,000 บาทครั้งที่
15,000 บาทครั้งที่ สาม
3
20,000
เฮ้ย
20,000 20,000จ้ะพี่เดียว
เฮ้ย
20,000จ้ะพี่เดียวจ้า
20,000 แล้ว 20,000 แล้วตอนนี้
จ้า
ไม่เหมือนตอนนี้เขาสู้กับตัวเอง
ไม่ได้สู้ใครเลย
เปิดเองนะเหมือนคุณสู้กับตัวเองนะเนี่ยเมื่อกี้
เปิดเองสู้เองค่ะ
20,000 บาทครั้งที่หนึ่ง
จ้า
อะไรครับเจรจากันก่อน
ดมยาแล้ว
สองดมยาแล้ว
ยา
ดมยาอะไรดมยาอะไร
ฟิ นแหงฟินแหง
อย่าลืมดมฟินแหงนะ โอเคฟินแหง
เท่าไหร่นะเท่าไหร่นะ
20,000พี่เดียว
20,000 บาทครั้งที่หนึ่ง สอง
25,000 บาท
โอ๊ยบ่ได้เอาเปรียบเมื่อนี่ศิลปินคนละ500เรื่อง
และ 30,000 บาท
เอาดีๆเอาดีๆนะ
30,000 30,000 30,000 ครั้งที่หนึ่ง
จ้ะ
30,000
ครั้งที่
ครั้งที่สอง
สอง
และ
เออ
30,000 ครั้งที่สาม
อะไร เออ
ให้แม่แซมมาเดี่ยว VI คนละ2,000จากบอสโนตขอบคุณค่ะ
เย้ 2,000 บาทนะครับผม